สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับ วันนี้มามาเด็ดมะเขือนะครับทุกคนวันนี้มาเด็ดมะเขือเปราะนะครับ ก็มะเขือสวยมากๆ แล้วก็เยอะมากๆเลยนะครับ ดูบรรยากาศ นะครับ มีน้องๆมาช่วยกันเก็บเยอะมาก แล้วก็มีพ่อมีแม่แล้วก็มีญาตินะครับ มาญาติๆมาช่วยกันเก็บนะครับ ตอนนี้ก็เก็บได้ประมาณเอ่อ กี่กระสอบแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตอนนี้เก็บได้เก้ากระสอบแล้วนะครับ ดูสวยงามมากมาดูใกล้ๆเว้ย ดูมะเขือสวยงามมากนะครับ เห็นไหม นะครับ เน้นๆสวยงามมากนะครับ แล้วก็ รถที่ใช้ในวันนี้ Isuzu Dragon เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ สี่คูณสี่ นะครับ ขึ้นดอยดีมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราไปเด็ดกันทางโน้นเลยนะครับ มีญาติๆแล้วก็พ่อแม่นะครับ ช่วยกันเก็บทางโน้น เดี๋ยวเราไปช่วยกันเก็บทางโน้นเลย แล้วก็ไปดูบรรยากาศทางโน้นเลยนะครับ นะครับ แล้วก็นี่คือญาติญาติมาช่วยกันเก็บนะครับ มีพ่อมีแม่แล้วก็มีญาติญาตินะครับ มาช่วยกันเก็บนะครับ ทุกคนดูเยอะมากๆเลย ประมาณประมาณเกือบสิบไร่ได้นะที่นี่เยอะมากเลยนะครับ ประมาณสิบไร่ นะครับ เดี๋ยว เราไปเด็ดกันเลยนะครับ นะครับทุกคนมะเขือนี่ดกมากๆเลยนะเนี่ยดูแบบนี้คือไม่เห็นมะเขือนะ แต่ว่าเนี่ยพอแบบนี้คือเยอะมากดกมากเห็นไหม นี่เห็นไหม เห็นไหม เยอะมากนะครับ ดู ดกมาก ดูทางโน้นทางโน้นทางนี้นี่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  ครับดู สวยงามมาก ใหญ่มาก นะครับ มาใกล้ๆดูใกล้ๆเวจะได้เห็น นี่เห็นไหมทางนี้ด้วยเห็นไหม เนี่ย แล้วก็เด็ดนะครับ เด็ดเด็ดเด็ด แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายแต่ละขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่การเด็ดแล้วก็ การเอาไปคัดแยกแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็แพ็คขึ้นรถแล้วก็ถึงขั้นตอนเอาไปขายเลยนะครับ ว่าเอ่อ ไปขายเนี่ยกิโลกรัมละเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ไปขายบรรยากาศการขายเนี่ยขายยังไงขายยากไหมนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเก็บช่วยช่วยกันเก็บให้หมดก่อนนะครับ อ่ะบางต้นที่มันเสียแบบนี้ก็คือเด็ดให้เด็ดทิ้งด้วยเนาะเพราะว่า ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะ ส่งปุ๋ยแล้วก็พลังงานไปเลี้ยงอยู่นะครับ มันก็จะสิ้นเปลือง พลังงานปุ๋ยเนาะ นะครับก็ต้องเก็บประมาณนี้ นะครับอยู่ที่ไหนก็ต้องทำงานเนาะ ใช่ไหม อยู่ที่ไหนก็ต้องทำงานนะครับทำงานในเมืองออฟฟิศอะไรก็คือต้องไปทำทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ อยู่บนดอยก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ
Tolu, tolu.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บมะเขือนะคะ
นะครับดูบรรยากาศการเก็บนะครับ ดู ของพ่อเยอะมากนะครับของพ่อเยอะมากแล้วนะครับ ดูแต่ละคนเก็บตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาเก็บมากเลยนะครับดู เต็มแล้วนะครับ ประมาณยี่สิบกระสอบได้เออเขายังเก็บไม่หมดนะ เขายังเก็บไม่หมดเลยนะครับแล้วก็ให้ผมมามามัดก่อนแล้วก็เอาบางส่วนขึ้นรถไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมารับคนงานอีกนะครับ เดี๋ยวมันจะหนักรถเกินไปนะครับ ตอนนี้คือเขายังเก็บไม่หมดนะครับเหลือประมาณ เหลือประมาณ สองสาม ไร่ประมาณนี้ที่ประมาณ สองสาม ไร่ที่ยังกำลังเก็บอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะเอาส่วนนี้ขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมารับคนงานแล้วก็ค่อยเอาส่วนที่เหลือขึ้นไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเอาทั้งหมดขึ้นรถแล้วก็คนงานขึ้นด้วยนี่น่าจะหนักมากเลยเพราะว่าทางชันมากเลยนะครับทุกคน ก็การทำงานทุกที่ จะต้องมีความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ safety first ครับ safety first ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาใกล้ๆมาดูมะเขือสวยงามมากดู ดูมะเขือสวยมากนะครับทุกคนเนี่ยไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงเลยดู นะครับสวยมากแล้วก็ ค่อนข้างออร์แกนิกนะครับพ่นยาน้อยมากๆนะครับพ่นยาอยู่นะแต่ว่าพ่นฮอร์โมนอะไรอยู่นะแต่ว่าค่อนข้างน้อยน้อยทีเดียวเลยนะครับเพราะว่า เอ่อ ไม่ค่อยมีเงินเนาะ ใช่ไหมเลย นะครับแบบนี้นะครับทุกคน งานหนักมาก สู้ต่อไปนะครับ เหนื่อยมากครับทุกคนดู หนักมาก เดี๋ยวเอาเท่านี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาเอาเพราะว่ามีคนงานด้วยนะต้อง นะครับไป นะครับทุกคนแล้วก็หลังจากที่เราเด็ดมา ใส่กระสอบแล้วก็ขนมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับก็ต้องมาแพ็คถุงละสิบกิโลนะครับประมาณนี้นะ นะครับแล้วก็ต้องคัดแยกด้วยนะครับว่าไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับก็ ทุกคนช่วยกันมากเลย
นี่นะคะ พี่น้ำมาขายมะเขือค่ะ น่าสงสารมากเลยนะคะ ขายได้ไหมคะ
ขายไม่ได้เลยครับดู มะเขือแย่มากๆเลยก็คือมะเขือนี่ไม่ได้แย่หรอกแต่ว่า อ่าช่วงนี้ผลผลิตค่อนข้างเยอะเยอะมากเลยก็เลยคือขายไม่ดีเลยนะครับทุกคน มาดูนะครับมาดูนะครับ ดู ถุงละสี่สิบบาทเองนะครับอันนี้คือถุงละสิบโลนะครับ ก็ถ้าเป็นไซส์ถ้าเป็นไซส์ใหญ่หน่อยก็สามสิบบาทนะครับดู นะครับจะบอกว่า จะบอกว่ามาขายตั้งแต่ตีสี่นะครับทุกคนจนถึงตอนนี้ประมาณแปดโมงแล้วนะครับเพิ่งจะขายไปแค่ แปดถุงเองนะครับแปดถุงเองนะครับก็ แปดสามสี่สี่สามสองได้แค่สามร้อยกว่าบาทนะครับได้แค่สามร้อยกว่าบาทเองนะครับอ๋อ ทั้งหมดนี้น่าจะขายอีกสักประมาณสองวันไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่เลยทีเดียวนะครับ ดูสภาพตลาดนะครับ ก็คือคนเยอะอยู่นะแต่ว่าสินค้าค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็ปลูกกันนะครับเยอะมาก ครับก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ตอนเย็นดูว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับ ครับทุกคนแล้วก็ เริ่มขายผมเริ่มขายนะครับตั้งแต่ตีสี่นะครับจนถึงตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะครับก็ได้ทั้งหมดประมาณสิบ ประมาณสิบเจ็ด ถุงแค่นั้นเองนะครับถุงละสี่สิบบาทนะครับได้แค่สิบเจ็ดถุงเองนะครับคือช่วงนี้เนี่ยไอ้มะเขือเนี่ยชาวบ้านเขาปลูกเยอะมากๆเลยแล้วก็มีผลผลิตที่ออกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างฝืดเลยนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็เอ่อสำหรับการเด็ดมะเขือนะครับก็พามาจบกันแค่นี้นะครับก็ฝากนะครับติดตามกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับสวัสดีครับ